ผลิตภัณฑ์สูตรโฮมเมดจากแบรนด์ Cleanparadise มาพร้อมไก่หยองให้คุณเลือกหลากหลายรสชาติ ได้แก่ไก่หยองกรอบต้มยำไก่หยองกรอบพริกเผาไข่เค็มและไก่หยองสายคลีนซึ่งทำให้คุณสามารถทานได้อย่างอร็ดอร่อยโดยปราศจากความอ้วน เพราะไก่หยองผ่านการอบกรอบโดยไม่ใช้น้ำมัน อีกทั้งยังดีต่อสุขภาพเพราะปราศจากสารกันเสียผงชูรสและผงปรุงรสไม่ว่าจะซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วดำ น้ำตาลรวมทั้งไม่ผสมแป้งใดๆให้เนื้อฟู นอกจากนี้ยังมีการคำนวณปริมาณโปรตีนที่ได้รับในแต่ละซองอีกด้วยค่ะ หากคุณกำลังตามหาไก่หยองที่มีปริมาณและราคาสุดคุ้ม เราขอแนะนำไก่หยองจากแบรนด์โอชา ที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลคัดสรรคุณภาพระดับ ห้า ดาวจากโอท็อปมาพร้อมส่วนผสมจากเนื้อไก่ ซอส น้ำตาล เกลือและแป้ง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ทำอาหารได้หลายชนิด ไม่ว่าจะขนมปัง แซนด์วิช เค้ก พาย ข้าวผัด หรือไข่เจียวเป็นต้น อีกทั้งยังทำให้คุณมั่นใจถึงความสะอาด คุณภาพและถูกหลักอนามัย เพราะผ่านการรับรองมาตรฐานจนได้รับเครื่องหมายอย และเครื่องหมายฮาลาลค่ะ ไก่หยองเกรดพรีเมียมจากแบรนด์ฟาร์มสุขมีส่วนผสมของเนื้อไก่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำและเกลือนอกจากจะทานได้อร่อยอร่อยอย่างปลอดภัยไร้กังวลเรื่องสุขภาพ เพราะปราศจากวัตถุกันเสียแล้วยังผ่านการรับรองมาตรฐานจากอย.ฮาลาล รวมทั้งมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ อย่างไรก็ตามเมื่อคุณเปิดรับประทานแล้วเราขอแนะนำให้คุณเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นพร้อมตักแบ่งก่อนจะนำมาประกอบอาหารหรือทานเล่นเพื่อป้องกันไก่หยองเสียง่ายค่ะ มาลองความอร่อยแบบไม่จำเจด้วยไก่หยองจากแบรนด์โซยงที่ผลิตจากเนื้ออกไก่ล้วนล้วนไม่มีมันผสมซึ่งมีให้คุณเลือกทานถึงห้ารสชาติไม่ว่าจะรสดั้งเดิมรสไข่เค็มรสลาบรสข้าวโพดหวานหรือรสกิมจิ อีกทั้งยังมีกรรมวิธีการผลิตด้วยการอบแทนน้ำมันไม่มีสารกันเสียไม่ใส่ผงชูรสและไม่ผสมแป้งทำให้คุณได้รับโปรตีนสูงและไขมันต่ำเต็มๆคำ นอกจากนี้ยังมีพลังงานไม่เกิน เจ็ดสิบ แคลอรี่หมดห่วงเรื่องความอ้วนและทานได้อย่างเพลิดเพลินทุกวันไม่มีเบื่อเลยค่ะ สัมผัสความความแปลกใหม่ของไก่หยองจากแบรนด์ Lean and Am Clean ที่หมักจนได้ลิ้มรสความหวานอย่างจากโยเกิร์ตมาพร้อมปริมาณ หนึ่งร้อยสี่ แคลอรี่ที่มีความอร่อยถึง เจ็ด รสชาติได้แก่รสหวาน รสอบซอส รสอบกรอบ รสพริกแกง รสเขียวหวาน รสสาหร่ายสไปซี่ และรสไก่ป่นงาดำซึ่งสามารถทานเล่นเพลินๆหรือทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็ล้วนเข้ากันอย่างลงตัว แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากไก่หยองไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดเราขอแนะนำให้เก็บรักษาในช่องผักของตู้เย็นพร้อมปิดซองให้แน่นสนิทเพื่อป้องกันการเน่าเสียค่ะ เพิ่มความนัวให้อาหารด้วยไก่หยองจากแบรนด์ยิ่งเฮงกันค่ะ มาพร้อมปริมาณเยอะจุใจในราคาสุดสบายกระเป๋า ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อไก่ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสและเกลือ เหมาะสำหรับประกอบอาหารและขนมไม่ว่าจะขนมปังกรอบ แซนด์วิช เครป หรือข้าวตังเป็นต้น อีกทั้งยังไม่ใส่สารกันบูดทำให้คุณทานได้อย่างสบายใจไร้กังวล อย่างไรก็ตามเราขอแนะนำให้เก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิห้อง ไม่ควรเก็บในที่ชื้นพร้อมทั้งควรมัดปิดปากถุงให้แน่นสนิทเพื่อรักษาคุณภาพและคงความอร่อยค่ะ ไก่หยองจากแบรนด์ Jibjib เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนรักสุขภาพมาพร้อมความคลีนสุดๆด้วยโปรตีนเน้นๆถึง ยี่สิบเจ็ด กรัมและแคลอรี่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่โดยมีทั้งหมด สาม รสชาติได้แก่รส original รสหม่าล่าและรสต้มยำทำให้คุณได้ลิ้มเนื้อสัมผัสฟูและรสกลมกล่อมสุดฟินเต็มๆทำไม่ว่าจะทานเล่นหรือทานกับข้าวสวยก็ล้วนลงตัว อีกทั้งยังดีต่อสุขภาพเพราะไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่เจือสีและกลิ่นสังเคราะห์ ปราศจากสารกันเสียรวมไปถึงมีปริมาณน้ำตาลและโซเดียมต่ำค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาไก่หยองสำหรับเบเกอรี่ มาลองแบรนด์ไก่ยกนิ้วสิคะที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจนได้รับเครื่องหมายอย และฮาลาล ซึ่งการันตีคุณภาพความสะอาดและความปลอดภัยที่ปราศจากวัตถุกันเสีย โดยมีส่วนผสมของเนื้อไก่ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีโซเดียมเพียง สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม ทำให้คุณสามารถทานได้อย่างหมดห่วงว่าจะได้รับปริมาณโซเดียมเกินความจำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้เราขอแนะนำให้ตักแบ่งใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดพร้อมเก็บรักษาในที่แห้งและมีอุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ มาทานเพลิดเพลินไปกับความอร่อยสุดฟินของไก่หยองจากแบรนด์อามีนะกันค่ะ มาพร้อมปริมาณ แปดสิบ แคลอรี่ ซึ่งผลิตจากเนื้ออกไก่คุณภาพดี ทำให้มีเนื้อฟู อีกทั้งยังมีความสะอาดความปลอดภัยและถูกสุขอนามัยจนได้รับการรับรองจากอย.มีเครื่องหมายฮาลาลรวมไปถึงไม่มีส่วนผสมของผงชูรสและสารกันเสียหมดกังวลเรื่องสารตกค้างภายในร่างกาย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแต่เนื่องจากไก่หยองมีปริมาณโซเดียม สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อซองเราขอแนะนำให้คุณแบ่งทานเป็น ห้า ครั้งรับรองว่าคุณจะเคี้ยวเพลินไม่มีเบื่อค่ะ ไก่หยองรสดั้งเดิมจากแบรนด์บ้านระยาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกคุณภาพดีที่จะช่วยเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับคุณ โดยผลิตจากเนื้ออกไก่ล้วนทำให้คุณได้รับโปรตีนเน้นๆไม่ว่าจะทานคู่กับข้าวต้มก็ดีโรยโจ๊กอิ่มหนำทานเล่นเปล่าๆก็อร่อยหรือนำมาประกอบอาหารอื่นๆเช่นข้าวผัดแซนด์วิชและสลัดโรลได้อีกด้วย รับรองว่าคุณจะรู้สึกฟินทุกคำที่ทานนอกจากนี้ยังบรรจุอยู่ในกระปุกพลาสติกที่มีฝาปิดแน่นพร้อมซีลมาอย่างมิดชิดหมดกังวลเรื่องไก่หยองไม่กรอบฟูได้เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด